พระเอกลูกรักเปิดใจถึงอนาคตหลังนาดาวบางกอกปิดตัวลง ถือเป็นศิลปินที่อยู่กับนาดาวบางกอกมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นสำหรับพระเอกคนดังต่อธนภพลีรัตนขจร ดังนั้นหลังจากค่ายต้นสังกัดประกาศปิดตัวลง หนุ่มต่อก็ยอมรับตรงๆว่าใจหายไม่น้อยแต่ทุกอย่างย่อมมีเหตุผลของมัน ก่อนแย้มาอนาคตในวงการบันเทิงยังไม่แน่นอนว่าตนจะไปต่อที่ไหน โดยต่อเผยกับวันบันเทิงว่า ความรู้สึกแรกที่รู้ว่านาดาวปิดก็ตกใจและใจหาย แต่รู้เหตุผลเพราะมันไม่ใช่การกระทำแบบที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งที่ผ่านมาการคุยเรื่องนี้กันมาหลายต่อหลายครั้ง ไม่ได้เป็นการตัดสินใจชั่วข้ามคืน ขอบคุณแฟนๆ ที่เป็นห่วงและตนเองยังคงเดินอยู่ในเส้นทางสายนี้ แต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปที่ไหน ขอคิดให้ดีก่อนพร้อมเผยว่าต่อให้ปิดเชหรือไม่ปิดนาดาวก็คือบ้าน เพราะตนโตมากับที่นี่